ไอด้าได้พี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ดัง
ซี นะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยสุขุสุขคนค่ะ ตอนนี้เรา
ดังเหมือนพ่อเลยแต่พ่อพ่อไปเสริมมา
อยู่ที่ห้องซ้อมนะคะฮอดห้องซ้อมแล้วเรียบร้อยค่ะตอนนี้
แต่นี่ไม่ได้เสริม ง่ายขึ้นสิได้เสริมอยู่
เบิงศิลปินแต่ละคนก็
ดังเหมือนน้องมานะหรือเปล่า
เริ่มทยอยเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาห้องซ้อมนะคะมีตอนนี้มีน้องมานะนะคะมีพี่ฮอตดีค่ะป๋อมแปมพอนนท์นะคะ
นี่เหรอ อ่อนซ่อนหนังวันนี้ วันนี้เอามาเลี้ยงคู่กัน
มี
เอาไปเลี้ยงคู่กันน้องยังก่อนของน้อง
น้ำหวานพี่วรชัยแล้วก็
น้องยังก่อน
น้องนัทนะคะนัทสุรศักดิ์นะคะ
ออแกนเออไปเลี้ยงคู่กันที่ออแกน
ตอนนี้ กำลังเตรียมการที่สิ
น้องไอด้ากับน้องออแกน
ซ้อมร้องเพลงซ้อมล่ำนะคะ ว่ารูปแบบล่ำปีนี้จะเป็นแบบใดนะคะพอกันแน่นอนค่ะ
ไอด้าพ่อมานั่งไอ้ยังไงอยู่ดิ
วันที่
อันนี้เนี่ย
สิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีผู้ใดอยากมาเบิงวันเปิดวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ
ไอ ไอด้ามันก็ม่วนดีด้วยนะ
มาเจอกัน
มา มาแล้วครับ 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 มานาของมาแล้วครับ
มื้อนี้เหมือนเก่าเหมือนเดิมเวลาเก่าเวลาเดิมที่มิวกินข้าวค่ะมาเบิ่งกันว่ามิวกินอีหยังแหน่มื้อนี้นะคะ
มานาของมาแล้วครับ
กินข้าววันละมื้อ อันดับแรกค่ะ น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว แล้วก็
และขอบคุณแฟนที่มาจอง
กาแฟ อเมริกาโน่กาแฟดำสวัสดีค่ะ
และขอบคุณแฟนที่มาจอง มาจับจองเรื่องมองนั่ง
ไอ้กินข้าวไป
กินทีเดียวแป๊บเศร้า
หน้าเวทีกะล้นอัง
แต่ดูผอมลงนะคะ
มวนพ่อแม่พี่น้องหลาย
ลดน้ำหนักบอกค่ะ
กินของมือละเทือ
บ้านอังโอ
ไม่ใช่อะไรนะไม่มีกิน
ผมผู้ลามละยือผู้ลามพอดีใจกะโล
โอ้ย บอดอ แล้วก็
กะโลแฟนแฟนส่งดอกแรงใจ
มีต้มจืดค่ะ มื้อนี้จะเป็นมื้อที่แบบว่าอยากกินอะไรคือกินเลย แต่ว่าให้เน้น
เพิ่นละเพิ่นเพิ่นหลั่งไหลมาชมถึงสาถึงสากันอันนั้นอันนั้นกอง
เน้นแบบว่าไม่ไม่ใช่แป้งอะนะ แล้วก็มีสาหร่ายครับเตงชอบกินสาหร่ายมาก
ว่าสาวน้อยลำเพิ่นชม ที่หมอลำหมอลองเบิ่งไผ่เอ้ยกะงามพองละเทียมแดนเซอร์บ่เป็นน้อง
สาหร่าย สาหร่ายนี้ไม่ใช่น้องอุ๋งอิงเป็นพรีเซนเตอร์ป่ะนี่ แล้วก็มี
ไฟแสงสีนี่กะพองโอ้ยสมแล้ว
อย่างอีก ฮาโล
แม่นซื้อเสียงโอ้ยเด
ประมาณนี้ค่ะ
มอ
แล้วเรามากินกัน
โอ้ยละนา
สวัสดีครับ
เสด็จพี่คือตอนแตกไหมคะ
สวัสดีครับ
นี่ก็นางเอกนี่
สวัสดีค่ะ กินข้าวค่ะ กินข้าวน้ำกัน
จะจะกินแล้ว กินก้อยแล้ว
กินก้อย
นี่ก็นางเอกอยู่ประไทย
น่ารักน้องไอด้า
ยาดม
น่ารัก
สวัสดีครับ
ที่บอกกับกินตาเนี่ย
สวัสดีครับผม ครับ สวัสดี เอฟ ซี
นั่งพระเอกกับไก่กลมคือไฟสูงได้ฮอนห
โจ
ี
มันยังอีก
เออ
กิน ของบ่มีหญิงในหัวใจบ่าวข่าวจากสิบ่ดอกจังได
ปีหน้ามันจะไปตั้งคณะผู้เดียวดอกปีนี้
แต่ละมือแรงแต่ไว ได้เห็นบ่าวกับเสนา
กินข้าวค่ะ
ปีหน้ามันจะไปตั้งคณะผู้เดียวปีหน้า
เดี๋ยวแถบชอกนัดสุรศักดิ์
พระเอกนางเอก
เดี๋ยวเธอเธอคือล่ำมวนแท้
เป็นพระมเหสี
เธอเธอล่ำเป็นหาย
เป็นพระมเหสียังก่อนอัน
เราล่ำชาไป
อันแม่ของพระปิ่นทองเนี่ย
เอออ่ะล่ำไปฟังในจักสองท่อนอ่ะหนึ่งสองสาม
เอ้าหนัก
เอาล่ำล่ำไปท่อนเก่าแต่ละ
นั่นพระเอกกับกุ้มคือไฟสุมได้ฮอนหี
เออ
ปิ่นทองบ่มีหญิงในหัวใจบ่าวเท้าจากสิบ่ดอกจังใด
บางหันขึ้นมาเป็นขี้หนี
แต่ละมือแรงแต่ไม่ไปเล่นมากับเสนา
ปีนผู้ปีนผาไปแล้วบัดนี้
หรือว่าสีพันยาพระปิ่นทองยังบ่พอ
สูงไปหนา
พระปิ่นทอง โอ้ย
เริ่มฉี่ก่อนแล้วนะ เรียกว่าว่าเป็นตลกน้ำกันได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ยัง
ฉันเมีย ฉันเมียหัว
ว่าเชียงว่าอันพี่หมิวขาดสินั่งพ่อเนี่ย
เอาหอมเตี๋ย
เมียน
เอาแล้วเบิง
จำตอนว่าได้
รายงานโต๊ะผู้ค้า
ไล่มันตกผู้ขา
แต่เมื่อนี้จะได้ไป
ต่อ
มีน้ำมา
เล่นว่าวกับเส
มีน้ำมา
น้ำจำสวน
ยาจำสวน
เออเออเออ
โอ้
ไปละเมื่อย
โอ้ย เมื่อยเมื่อยแก้มแก้มร้อง
อันว่าเต้ยเถอะค่ะ เต้ยเถอะค่ะอย่าให้มาล่ำเล่นตอนหน่อยเต้ยเถอะมันเป็นตาฟัง
มาตั้งแต่แม่ยาที่ไปจำสวนจำไฮเบิดไป
เนาะ
รับรับจำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
จำอย่างแน่ จำสวน
จำให้จำหน้าจำน้องบ้านจำน้องรถ
อ่า จำสวน ยกเว้น
ยกเว้นจำสวนเพราะว่าเจ้าของจำอยู่แล้ว
ว่าไม่งั้นยกเว้นนี่จำจำเนื้อบ่ได้
ยกเว้นจำเนื้อว่าได้
สาดส่องสายตาจนแขนขาอาลา ลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะผู้เคยนั่งท่า
อ่า
ตัวให้น้องมาอย่างก็ ไอส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอมืดล้ออายบ่เห็นแม่นบ่อันนี้คือเนื้อแท้
อืมไปลองไปลองมาจังไหนยังว่าจำไม่ได้
อัน แต่ว่าอันตอนนั้นมันลองมาเลยวะ ตาส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะ บ่เห็นบ่บ่เห็นผู้บ่าวให้เยาๆตัวน้องว่ารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลอง
ไปรักเอาทอนหลัง
มีแต่แต่หมิวรัชดาเฮ็ดได้ผู้เดียวค่ะเพลงนี้
เอามันทอดเดียวกันแหม
เอาแต่แต่
เดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงจวดจุดบังไฟแสน
ตั้งแต่สองเพลงจบในเพลงเดียวยังมีเนาะ
คืนเพลง
ภาษาอังกฤษจะอะไร
คืนนี้เพลงหนึ่งได้กลางเพลงหนึ่งจบเพลง
เอา
เออ
คือเรื่องกันแท้
ฉันว่าอยู่บนนั้นฉันเมา
สวัสดีค่ะ
นั่นคือบอลนั่นคือแม่
เจอพ่อแล้ว
ลูกพี่ไม่ใช่ลูกพี่แล้วตอนนี้
ทำไมเนื้อตัวเขาอ่อนนุ่มนิ่ม
เขาเป็นตุ๊กตาอะไรนะบอลอะไรนะ
รีบอน
รีบอล
ไหนไหนลูกผู้ใดตกลงลูกผู้ใด
ยันเพิ่นพอดีอยู่
ไหน
อุ้ยเหมือนมาก
ขมวดโอ้ย
เหมือนมาก
ว่าไม่เลขสิบเอ็ดเลยพี่น้องเลยขันพาแล้วลูกผู้นี้มาคือเลยลูกผู้นี้คืออยู่
เจ้าลงมาใส่กับ
โอ้ยอ่อนซ้อน
กับกลับมาลูกตามเมืองมนุษย์
ไปอย่างนอกมาเนี่ย
อ่อนซ้อนลูกกันระดับ
โอ้ยหัวหลอดหัวหลอดนะสุรศักดิ์จนเจ็บแก้มหมดเลย มันล้ำขี้แม่ยิ่งนะ
พี่น้องเป็นเรื่องสื่อต่อนิทานสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์เสนอนิทานในตกเรื่องเท้ากำกาดำเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นไปแบบใดนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปพระเจ้าค่ะ
ทางนี้ลุงกำลังใจกำลังใจหัวเรือไงเข้าไปน้อง
เรามาดู
อ๋อ แม่พญา
โอ้ย โอ้ย ละมาสนา อีตับต่อยอีน้องอิน เออ เออ พี่น้องเอ๋ยและงานนี้เรื่องมาท่านโจบหันมาใส่ก่อนลำเนี่ยนิทานมาใส่เติมซอตอนใส่ครับเพื่อน
เออ มีอะไรเนี่ย มีอะไรเนี่ย
พี่น้องเอ๋ยนี่ท่านพี่น้องเอ๋ยและงานเที่ยวมาท่านจบ
รายการ
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยรายการที่มาท่านจบสิ้นหันมาใส่ทางลำ
รายการเพียงจบลงสิ้น
พี่น้องเอ๋ยและพี่น้องเอ๋ยรายการเที่ยงจบลงสิ้นหันมาใส่ก่อนลำลำนิทานมาเสริมต่อเติมไตเอ๋ย มาเสริมต่อเติมใหม่มันแจงการแสดงนั้นคือหนีนิทานดีมาเรา
เอาไปเอาไป
เอามาเราเป็นเป็นศาสตร์หนึ่งของพระพุทธเจ้าลงมาใช่ปราบกรรม
อืม
โอ้ย
เอาบ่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 ต้นไหน
พี่น้องเอ๋ยและนั่นเอง
รายการ
ขากันแล้วทั้งคุณ
เอาอย่างที่หลัง
ว่าท่านไหนหอยไปทางไหนยุขากันแล้วทั้งคุณ
พี่น้องเอ๋ยและการเพลงพี่น้องเอ๋ยและการเพลงจบลงสินหันมาใส่ทางลำแล้วมีท่านมาเสริมตอนหนึ่ง
โอเคค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวลง อี พี นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอกัน อี พี หน้าค่ะ
ออกมาเราเป็นศาสตร์หนึ่งของพระพุทธเจ้า